รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคลื่นแทรกคลื่นแซบในวันนี้ขอเสนอตอนแท็กซี่หรรษา จะสนุกสนานและก็วุ่นวายขนาดไหนไปชมกันเลยครับ
เออคุณคะ
ครับ
กรุณาขับให้มันเร็วกว่านี้หน่อยได้ไหมคะคือฉันอยากจะไปโรงพยาบาลนะคะ
แหมคุณผู้หญิงครับ คุณเนี่ยก็กำลังตั้งท้องอยู่ คุณควรจะทำใจให้สงบสงบนะครับมิฉะนั้นแล้วเนี่ยลูกในท้องของคุณจะมีผลนะครับ
นี่แต่มัน โอ้ยให้มันเร็วกว่านี้นิดนึงก็ได้อะให้อีกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเลย
คุณครับนี่ก็สี่สิบแล้วนะครับ
แล้วเมื่อไหร่มันจะถึงเดี๋ยวลูกฉันก็คลอดตายพอดี
เดี๋ยวก็ถึงเลยครับ
เฮ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ย
เออเฮ้ยไอ้มันปาดหน้าได้ยังไงวะเนี่ยโอ้โหมันขับแบบนี้มันขึ้นเลยเฮ้ยขอดูตามทันแน่เว้ย เอ้ยเอ้ย
ไม่ต้องแล้ว
ไอ้โอ้
พาฉันกลับไปส่งที่หน้าบ้านเดี๋ยวนี้เลย
ไอ้
ลูกฉันเหรอ ออกมาแล้ว
ออกมาเลยเหรอครับ โอ้โหเป็นตัวเป็นตนออกมาขนาดนี้แล้วผมว่า
ไปเลยกลับบ้านจะไปตัดรก
โอเคครับ
ตัวเองเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปร้านนี้กันดีกว่าเมื่อกี้เราเห็นร้านนี้ในหนังสือเตี้ย
ร้านไหนครับร้านไหน
เราอยากกินมากเลยอ่ะ
อ๋อร้านเนี้ยเหรอ
อื
แต่ตอนเดินน่ะตัวเองอย่าเดินเร็วนักนะ
ม ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวความรักเขาตามไม่ทัน
ไอ้ ตัวเองอ่ะ
เวลาเดินน่ะ
ชอบแซวอ่ะ
ระวังลื่นด้วยนะ
ทำไมหรอ
หัวใจเขาละลายอยู่ตรงนั้นน่ะ
เอ้ยตัวเอง
อะไรเหรอ
ตัวเองเอาอันนั้นมาเปล่าอ่ะ
อุ๊ยเอามาดิ
เอามาด้วยเหรอ
จะให้ใส่เลยเหรอ
ลองดูไหมวันนี้แหละ
งั้นงั้นงั้นอ้าอ้าออกดิ
อันนี้เหรอเออเออเออก็ได้ก็ได้
อืม เจ็บนิดนึงนะ
เบาๆนะโอ้ยเย็นนะมันเย็นนะ
มันมันมันก็จะกระจีแบบนี้แหละ
เย็นอะตัวเองอะตัวเองหนาวเหรอมือเย็นมากเลยอะ
อืม เจ็บไหมเนี่ย
ไม่เจ็บไม่เจ็บโอ๊ยตัวเอง
อืมอืมอืม ฮะ
หนีบหนีบเขาโอ๊ยเจ็บมา
หนีบแล้วเหรอยอมโกนอืม
กตัวเองอะนี่แน
โหยเวลาใส่นะเขามีความ
่
ไอ้น้อง
สุขมากเลย
อะ
ครับ
พี่บอกแล้วนะ อยู่ในสังคมไทยเนี่ยอย่าทำอย่างนี้ได้หรือเปล่า โอ้ยมาทำอะไรกันประเจิดประเจ้อ
ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
อุจจาตาจะไม่ทำได้ยังไง
ไม่ได้ทำอะไร พี่จะมาบ่นอะไรอ่ะ
พี่ขับรถเนี่ยพี่ปรับกันเนี่ยเห็นนะเอามือล้วงกันเข้าไปข้างในอ่ะแล้วก็พูดอะไรกันเนี่ย
โว้ยพี่ผมไม่ได้ทำอะไรแค่ใส่แหวนให้น้องเขาแค่นี้
ใช่ไงก็เพิ่งเอาแหวนไปแก้มา
อ๋อ
บ่นเป็นคนแก่ไปได้พี่ก็
เออ
ขับไปเถอะเฮ้ยนี่
คนสวยไปไหนดีเดี๋ยวพี่ไปส่ง
ไปก็อย่างที่บอกนั่นแหละค่ะแถวลาดพร้าวอะค่ะ
ลาดพร้าวเหรอเดี๋ยวพี่ไปส่งถึงที่นะ
ค่ะ ค่ะ
แต่แถวนั้นน่ะมันเปี่ยวนะจะดีเหรอ
ก็บ้านหนูอยู่แถวนั้นนะคะจะให้หนูทำยังไงล่ะคะพี่ขับไปเถอะค่ะ
เหรอแล้วอยู่คนเดียวหรือเปล่า
อยู่คนเดียวค่ะเฮ้ยเปลี่ยวแล้วข้างหน้าเปลี่ยวแล้วพี่ค่ะเดี๋ยวจอดตรงนั้นเลยแล้วกันค่ะ
ตรงนี้มันเปี่ยวนะหนูจะดีเหรอ
ดีค่ะเนี่ยหนูต้องการตรงนี้แหละค่ะ
ทำไมอ่ะมันเปี่ยวจะตายพี่ไปส่งข้างในเลยดีกว่าเนี่ยไม่มีคนเลยเนี่ยเปรี้ยวเปี่ยวเนี่ย
จอดตรงนี้แหละค่ะพี่
เฮ้ย
นี่คือการปล้นส่งเงินมาเลยวันนี้หาไม่ได้เท่าไหร่ส่งมาให้หมด
เดี๋ยวใจเย็นๆนี่ครับผมอ่ะป่วย เป็นโรคมะเร็งปอดระยะที่สี่แล้วอ่ะ
ไม่เชื่อหรอก
ส่วนแม่ผมอ่ะก็ป่วยขาขาดไปสองข้างรู้ไหมฮะทุกวันเนี้ยต้องเดินหกกบเอาอ่ะ
โห ทำไมอ่ะ หกกบ
ลูกชายผมนะเป็นเบาหวานระยะสุดท้ายแล้วเนี่ยชีวิตผมมันไม่มีใครเข้าใจหรอก
ไม่น่าเลย ฉันว่าชีวิตฉันแบบต่ำตมแล้วนะชีวิตแกนี่
ไม่เท่าผมหรอก อาเหล่ามาผมอะเบาหวานขึ้นตาแล้วเนี่ย
เอา อุ้ย
ตาบอดไปข้าง
โอ้ย
สัปดาห์หน้าจะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายไม่รู้
พอเถอะ ฟังแล้วมันแบบ ขึ้นถึงคอแล้วน้ำตาอย่างนี้วันเนี้ย ปล้นมาได้เท่านี้จริงๆเอาไปเลย
ฮะทั้งวันปล้นมาได้ร้อยหนึ่ง
เดี๋ยว เดี๋ยวลงตรงนี้แหละ เอาไปรักษานะเนี่ยค่ายาค่าหาหมอเนี่ยร้อยหนึ่งนะ
ร้อยหนึ่งน่าจะพออยู่แหละ
โอ้ยสู้นะน้องชีวิตต้องสู้
ไปได้แล้ว อีพวกโจรกระจอก เล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับตุ๊ด หวาน เออมันมีลูกค้าเลยเว้ย อ้าวโอ้โหคุณลูกค้า
ครับ
ไปไหนดีครับ
ผมจะไปรามคำแหงอะครับไปทางไหนดีอะพี่
อ๋อแล้วกำแพงเหรอ ออกนี่เลยครับเราตรงไปป๊าบเลยเจอสี่แยกเดี๋ยวเราเลี้ยวขวาเพราะว่าเส้นนี้นะรถมันไม่ติด
อ่า
พอเราตรงไปเรื่อยๆนะครับพี่ว่าจะขึ้นสะพานไปก่อนเพราะว่าถ้าเราออกข้างๆเนี่ยโอ้โหมันติดประมาณครึ่งชั่วโมงพอตรงไปนิดนึงปุ๊บเนี่ยเจอสี่แยกเลี้ยวซ้ายมันเป็นทางลัดไง
ครับ อืม อ่า เลี้ยวซ้ายเป็นทางลัดอ่า
เออแล้วมันจะลัดเลาะซอยไปอีกนิดนึงเราไม่ไปทางหลักนะ
ครับ ครับ
เราจะไปทางลัดเลาะที่มันมีมันมีทางเล็กๆอ่ะเออแล้วก็ข้ามสะพานเล็กๆไปอีกนิดนึงถึงเลย
ครับ อืมอืม ถึงเลย
เออเนี่ยรับรองนะไม่เกินสิบห้านาทีถึงปั๊บเลยไอ้น้องเอ้
อ๋อโอเค
ย
ขอบคุณครับพี่
เออไป่ะป่ะป่ะ เฮ้ย เอ้าไอ้น้อง นี่ เอ็งขึ้นมาถามทางเฉยๆหรือวะ เอ้ยไม่ไปด้วยกันนะ โอ้ย นึกว่าจะได้ลูกค้า
นี่จะพามาจากไหนอ่ะ
พระเหรอ
อืม
โอ้ยผม อยู่ที่ต่างจังหวัดแล้วว่าเวลาไปทำบุญเนี่ยเขาก็ให้มา
ทำไมห้อยเยอะขนาดนี้อ่ะ
เอาไว้ปกป้องคุ้มครองไง
โอ
ขับรถ้เนี่ยจะได้ไม่ต้องกลัวพวกผีหรืออุบัติเหตุ
อ๋อ
อืม แล้วลูกประคำมันมันใหญ่จังอ่ะ
โอ้ยอันนี้หลวงพ่อชิ้น
ฮะ
หลวงพ่อชิ้น
ลูกประคำนี่นะมีทั้งประคำเล็กประคำใหญ่นะและนี่นี่คือจากวัดไหนเนี่ยอันเล็กเนี่ย
ชิ้นอะไร
วันนั้นขับรถอยู่อ่ะแล้วเขาโบกแล้วเขาไม่มีเงินค่าโดยสารเขาเลยถอดประคำให้เขาบอกว่าแสนกว่าบาท
อ๋อ เงิน
เขาบอกเอาไปก่อนอะไรเงี้ยเขาเลยให้มาก็เลยเอา
ไปวันนี้ของขลังนะเนี่ยโอ้โห
ของไม่ได้ขังนะถ้าขังนี่แต่ไม่อยู่ข้างนอกหรอกต้องอยู่ข้างในแต่นี่นี่นี่ของที่เราเห็น
ต้องอยู่ข้างใน
นี่
กับตา
มัวแต่คุยขับรถมองถนนด้วย
อืม นี่พี่สะสมพระกี่รุ่นแล้วเนี่ยพี่ดูดิตัวนี้น่าจะนานแล้วนะเนี่ยเออ
โอ้ยนี่น้องเอ้ย รุ่นเนี้ยนะหายากมากนี่ที่เห็นอยู่เนี่ยไม่เท่าไหร่หรอก
จริงเหรอเนี่ยนี่ไม่เท่าไหร่เหรอ
พี่เนี่ยมีรุ่นที่แบบดีกว่านี้เยอะเลย
โอ้จริงเหรอพี่ไหนๆขอชมหน่อยได้ไหม
โอ้โหนี่มีคนมาขอดูอ่ะหลายรอบแล้วเนี่ยพี่ยังไม่ไอ้นี่
โอ้นี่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 
โอ้สุดยอด
แบบดีมากแคล้วคลาดปลอดภัยใส่ไป
เคยเคยเห็นนะเนี่ย
เนื้อดีเลยอ่ะ
ไหนคนสะกิด
ดูดิ
เนื้อผงผง
เนื้อผงนะนี่น่าจะเป็นเนื้อว่านเนี่ยสีทองมันนะอะไรปะโถ
เฮ้ยรถจะชนแล้ว เฮ้ย เอ้ย บอกแล้วว่าพระดีแค่ไหนเนี่ยขับไม่ดีอ่ะก็ตาย
แหมวุ่นวายกันจริงๆนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับคลื่นแทรกคลื่นแซบลาไปก่อนแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ